เรียกว่าเป็นดราม่ายืดเยื้อสำหรับแฮชแท็กอุงเอิงจนกระทั่งต่อมาทางด้านยูทูบเบอร์สาวอุงเอิง SPD ได้ออกมาขอโทษ และประกาศลาออกจาก2บริษัทที่ทำอยู่ เพื่อรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และสุดทางด้านสไปร์ทSPD ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเจ้าตัวได้เขียนข้อความว่า จากประเด็นการลาออกจากบริษัทเพื่อแสดงความรับผิดชอบของนางสาวชินาภา ผมได้พิจารณาและได้เห็นสมควรแล้ว จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า บุคคลดังกล่าวได้พ้นจากการทำงานในทุกตำแหน่งของบริษัท Number One House Entertainment และบริษัท SPD Number One จำกัดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ในกรณีเรื่องคลิปในช่อง นางสาวชินาภา ที่ได้นำคลิปส่วนหนึ่งของช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์ มาตัดลงในฐานะ CEO ผมมีความผิดที่ไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก่อนและปล่อยปละละเลย จนทำให้เกิดผลกระทบตามมาภายหลัง ผมขออภัยช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์ด้วยนะครับ ทั้งนี้ผมได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของเก๋ไก๋แล้ว และทางเก๋ไก๋ไม่ได้ติดใจเอาความไรกับเรื่องนี้ และทางเก๋ไก๋ขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ สุดท้ายเหตุการณ์นี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญของผม ผมจะนำเรื่องราวทั้งหมดนี้มาแก้ไข ปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ ทั้งนี้ผมกราบขอโทษผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทุกคน ขอโทษแฟนคลับ ขอโทษเพื่อนๆ และทีมงานทุกฝ่ายด้วยนะครับ และผมขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง และคอยให้กำลังใจผม หลังจากนี้ผมจะสร้างสรรค์ผลงานสนุกๆ ที่มีคุณภาพเพื่อตอบแทนแฟนคลับ และคนที่คอยสนับสนุนผมครับ ผมขอขอบคุณทุกๆ คนมากๆครับ ที่คอย support ผมมาตลอด ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้ครับ กราบขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดจากใจจริงๆครับ เรียกว่าหนุ่มสไปร์ก็ออกมาเคลียร์ชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ